ว้าว มันคือแมงปอทุกคนดูดิผมได้แมงปอว่ะ
แบบนั้นยักษ์เหรอ
ใช่
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ fucking shit โอ้ ไปเลย วันนี้ผมจะมาเล่น Grow a Garden 1 วันนะครับ ว้าวในวันนี้นะครับเป็นคืนพิเศษทุกคน อุ้ยนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว โอ้เต้นเต้นเต้นคืนนี้เนี่ยเป็นคืนของการอัปเดตนะฮะ
เนี่ยแต่ก่อนหน้าเนี้ยที่ยังไม่อัดคลิปใช่ปะมันมีปรากฏการณ์แบบว่าเอเลี่ยนเว้ย
อะไรไม่รู้ อ่าฮะ อุ้ยเขาเรียกว่ายานอวกาศหรือเปล่า
ใช่แล้วมันทำให้ผลไม้ติดสถานะล่องหน
ไหนเทสดีกว่า เฮ้ยเหรอ
ใช่ล่องหนบางส่วนเนี่ยดูมะม่วงคุณดิเนี่ย เนี่ยบนหัวเนี่ย
เฮ้ย
แบบนี้อาจจะไม่ชัดใช่ปะมาดูนี่
เฮ้ยไหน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 
เนี่ยเห็ดคุณก็ติดเนี่ย
เฮ้ย
อาจจะดูไม่ชัดอีก นี่
เฮ้ย
อันนี้อาจจะไม่ชัดอีกใช่ไหมนี่ไผ่มาดูไผ่เลย
อะไรอะไรมีอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่ไผ่เนี่ย
ไหนวะ
ดูดิมันล่องหนเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โคตรเท่
Oh my gosh ว้าว
นี่มันขโมยนี่คุณมาด้วย
น่าตื่นเต้นอ่ะเฮ้ย โอ้ แรคคูนแรคคูนแรคคูนแมวเกย์
นี่เห็ดมันก็จะติดสถานะอย่างนี้
ไม่รู้ว่ะแต่ว่ามันขโมยไปเมื่อกี้นะ
ใช่
เราเอาไปขายได้เท่าไหร่
อุ้ย20M
โอ้20 ล้านเลยเหรอพี่ แต่ว่าผมมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะเอามาแอคทุกคน คือผมได้ทำการสุ่มใช่ไหมได้ตัวหนึ่งมา นี่นี่นี่ ว้าว มันคือแมงปอทุกคนดูดิผมได้แมงปอว่ะ นี่นี่มีเป้ามีเป้าน้องมีเป้าน้องแมงปอมีเป้า มีเป้ามีเป้า เออไม่มีไม่มี ไม่มี <laughs> ไม่มีละสิ โอ้เสียใจด้วยนะครับเนี่ยแมงปอยักษ์นะอเมซอน
อันนั้นคือยักษ์แล้วเหรอ
ใช่
แบบนั้นยักษ์เหรอ
ใช่
Surprise, motherfucker.
โอ้นี่คุณขิงเหรอครับนี่คุณขิงเหรอ
ไม่ได้ขิง
ดูดิแบบเทียบ <laughs> ทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> อายเขาอะ
อ่าอาจจะแบบว่าไม่เท่าไหร่อ่ะดูนี่ดูนี่
อะไรหรออะไรอะพึ่งอะไรอะ
Surprise, motherfucker.
พึ่งดิสโก้
มันดียังไงมันเจ๋งยังไงอะเก่งเจ๋งเหรอ
ก็มันทำให้พืชอ่ะติดสถานะดิสโก้
อ๋อเหรอ
ก็แพง
อ๋อ
ใช่
ไอพึ่งแดงๆนั่นน่ะนะใช่ไหม
ก็มันไม่ได้สีแดงนะมันเปลี่ยนสี
นั่นแหละที่ว่ามันเป็นสีแดงนี่
มันจะทำให้พืชติดแบบพึบพับพึบพับพึบพับอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาแมลงปอจิ๋วลงสวนเลยนะครับ อุตส่าห์เอามาแอคอาร์ตอะไรนี่อะไรนี่
อยากแลกเปล่าอยากแลกเปล่า
แลกอะไรครับแลกกบไหมล่ะ แลกกับกบไหมผมมีกบดำนะคุณมีเปล่า
คุณไม่มีอ่ะ
อยากได้กบดำ
ไม่มีก็บ้าแล้ว
<laughs> อยากได้กบดำเปล่าน้องผมจะวางแมงปอก่อนไป โอ้
เราเปล่า
มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่คือตัวอะไรนี่อุ้ยไก่ทอดเหรอ
โอ้ โห
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ของมันขายขวดอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ เฮ้ย เฮ้ยถั่วว่ะถั่วเฮ้ยมีถั่วกับอันนี้โกโก้เหรอ อุ้ยนี่อะไรพริกโอ้
ถั่วโกโก้
เห็นไหมทุกคนมันจะมีอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจนะครับในวันนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีคนเล่นตอนนี้นะทุกคนก็คือ8 ล้านคนนะครับเล่นตอนนี้โอ้โหออนไลน์อ่ะโคตรเยอะ อะไรนี่ เฮ้ย มีราชินีผึ้งด้วยนะ
หรอ
ว้าวมันคืออะไรอ่ะ นกฮูกหรือเปล่า มันคือ
นกฮูกย่างเห็นว่าคุณแบบว่า
อะไร อุ๊ย
มาไม่ทันอัปเดตไง
อ๋อหรอ มันคือนกฮูกย่าง <laughs> นกฮูก5 ดาว แล้วมันพิเศษยังไงเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันช่วยให้พืชติดสถานะเผาไหม้หรือเปล่า
แล้วดีไหม
ก็ดีนะ ก็ฤดู อากาศอะไรเงี้ยมันไม่ช่วยให้ติดสถานะเผาไหม้นะ
เอาหรออ๋องั้นผมปล่อยเลยละกัน โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะเลี้ยงหอยทากของผมนะครับเพื่อที่เราจะ ได้มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะนะครับเต็มสวนแอะแยะนะ
เฮ้ยนี่คุณเห็นถั่วยักษ์สวนฉันเปล่ามีสองต้นเลยนะเอ้ยมีสองหน่วยเองดิ
เดี๋ยวนะไหนครับมีอะไรครับมีอะไรแอคหรอ มีอะไรแอคอาร์สมาร์ทด็อกโอ้โหทำไมมันรกงี้วะ
นกอะไรคนทำใหญ่
อุ้ยเฮ้ยอะไรนี่ มันคืออะไรนี่เอ้ยมันคืออะไรวะ อันเบิ่มๆเลยเนี่ย อุ้ย
ไหน
อุ้ยอะไรอ่ะดอกอะไรวะโคตรใหญ่
คุณอยู่ไหนวะ
ขโมยได้ปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยน่าสนใจนะดอกเนี่ย
เนี่ยถั่วอันโคตรใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย
ไหนอะ อยู่ไหนไม่เห็นเลย
เนี่ยหลังสวนหลังสวนเนี่ย
โอ้เนี่ยนะอันเดียวเนี่ยนะ
สองอัน
อันเดียวเห็นอันเดียวเนี่ย
อันนึงก็เหลี่ยมภาพๆอยู่
โอ้น้อยๆเนี่ยนะ
น้อยๆเหรอ
ใช่ใช่ ดูถั่วยักษ์
หรอ
ถั่วยักษ์ผมก็มีแต่ผมไม่แอกไง
อันนี้หน่อยนึง
แอะน้อยขนาดไหนนี่น้อยอะไรเนี่ยใหญ่ไปเริ่มเลยเนี่ย
นี่หน่อยนึง
ปาโท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
fucking shit คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย Alien X
Surprise, motherfucker.
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ my gosh ผมว่า Alien X แน่เลยเบนเทน
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
หลวงปู่เบนเทนอะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรนี่ เฮ้ยอะไรโว้โว้กระโดดได้ว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่ตัวอะไรนี่เฮ้ย
เฮ้ย มาขโมยอะไรมานี่
เฮ้ย เฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลงเด็ดหลงเด็ด
ย อ้าวเหรอ ไม่ใช่ของผมของผม
มันใหญ่เกินไม่ใช่ของคุณหรอก
ของฉันของฉันของฉันฉัน
ไม่ มันไม่ใช่
ของฉันเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
วิ 2,000 ล้านเลยเหรอ
คือคนนี้มันคืออะไรอ่ะมันเหมือนแบบเจ็ตเลยนะ แบบมันจะยิงออกอวีกาศอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมลองขึ้นได้ปะ
ว เอ
เฮ้ยผมขึ้นได้โว้นั่นกูว่าแล้ว ว้าว โอ้ยมันยิงไปแล้วมันยิงเอาผมวาร์ป <laughs> ตายอ่ะแค่เนี้ย
เพราะความโชคดีมันแบบเยอะมากเลยนะ เนี่ยผมเปิดไข่เมื่อกี้ผมได้นี่ด้วย
อะไรอุ้ยอะไรตัวอะไรเนี่ย อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ล็อกเลิฟฟอกเลิฟเฮ้ยตัวอะไรอะมิมเหรอ <laughs> มิม
13%
อุ้ย โอ้ยเอามาทำไมเนี่ยโรสเนี่ย
อืม
โหผมได้แค่โรสอ่ะ ทำไมมันขี้เหนียวขนาดนี้วะ
ใจเย็นนะฮะ
โอ้ยได้แล้วมันคืออะไรวะฟอกเลิฟ
ลองเปิดผลไม้ใหม่ผมจะไปเปิดหน้าศาลแล้วกันนะครับ
ต้องไปเปิดหน้าศาลอีกเหลือหนึ่งดูกันนะครับว่าจะได้อะไรเราขอพรที่ศาลศาลเพียงตาศาลพึ่งพึ่งน้อยพึ่งมิม ลองดู
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ยังไม่สุดท้ายอันนี้น่าจะสุดท้ายมา เอ้ยฟอกเลิฟอีกแล้วอ่ะ อันที่มันแรงสุดนี้มันคืออะไรนะ
ทานตะวัน
มันเป็นเมล็ดสีอะไร
สีเหลือง
อันนี้หรือเปล่าสีเหลืองแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย คอนโอ้ไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่
สถานะ
เอ้ย
เอเรียน
น้อยหนาน้อยหนาค่ะ
เฮ้ยเวอร์เวอร์ไหนไหน ว้าว น้อยหน่า25 ล้าน จัดมา เวอร์เวอร์เวอร์ปลูกเลยจ้าปลูกเลยจ้าปลูกเลยจ้าอย่าไปรอจ้า
ดีใจดีใจดีใจ
ขนาดนั้นเลย
โหร้อนแต่มันอัปเดตตั้งแต่เสาร์ที่แล้วอ่ะจนมาเสาร์นี้แล้ว
นี่มันเพิ่งมาเหรอ ครั้งแรก และครั้งสุดท้ายผมว่าเม็ดสีเขียวใช่ไหม
ว้า ย
อะไรหรอ
ได้เมล็ดพริกมังกรอีกแล้ว
แล้วมาทำไมเนี่ยนอนทำไมเนี่ย ผมจะรอดูปรากฏการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เฮ้ยไปแล้ว ฮะ เอามึงมาทำไมเนี่ยจะมาแล้วมันจะบอกว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะอัปเดตอะไรแบบนี้หรือเปล่า
<chuckles> อืม
น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้
มัน
สองทุ่ม40 แล้วนะอุ้ยเต้นเต้น Let's go the copper
เอ้ยร้องได้ว่ะ อุ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มีอะไรมีอะไรเฮ้ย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  บ๊อบบี้บ๊อบบี้อุ้ยมันเอาอะไรโอ้โห เอาของแพงด้วย นั่นแหละ
14 ล้านเอง
เอาไปโลด นั่นไปอีกแล้วไปอีกแล้วนั่นอ๋อสวนตัวเอง
อุ้ย เนี่ยต้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเลย เฮ้ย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 โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
โอ้ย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 
โอ้ my gosh oh my gosh oh my gosh
เอ้ยถ้ามันผ่าโดนเรานี่เรา
อุ้ยแหลก เอาค้าง ให้แลคูณ
มูนเมลอนคุณหนึ่งอัน
ให้แลคูณ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โอเคไม่เล่นละ
อ๋อไอเนี่ย ยานอวกาศเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง
อ้าย
ว้าว
พี่
ได้ได้ได้รอดูนะโอ้ ไปเลยวู้ สละเรือ ว้า
เอาไปไหน
ตุย
เราชม
เอ้ยมันมาอีกแล้วนี่ นี่หนึ่ง นี่มันไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าว
มันหายยังปรากฏการณ์นี้อุ้ยยังว่ะ ไปถือดอกไม้อะไรตรงนั้นอ่ะ
ฉันจะมอบให้คุณ วิ่ไปเลย เอา8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้ว
วิ่ง ฮะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยใครเนี่ยลิงบาบูน
เฮ้ย
ซัมเมอร์ อะไรซัมเมอร์แบบ อุ้ยลุงแม่งไปไหน ฮะอย่าบอกนะ ไอ้เชี่ยลุงไปลาพักร้อน <laughs> เฮ้ย ลุง <laughs> มึงใคร
เฮ้ยมีผลใหม่มาขายด้วย
ใช่หรอ ผลเดิมอู้เออว่ะ
ผลไม้เป็นแบบอันใหม่หมดเลยอ่ะ
อุ้ยใช่ อุ้ยโอ้ my god อ๋อลุงแค่เปลี่ยนหน้าแล้วก็ใส่จมูกเฉยๆนะ
คุณซื้อผลใหม่ยังอะ
ผลไหนอะอ๋อเนี่ยนะ 10,000 นะ
คิวีชีส คิวีชีสอะไรอ่ะ
กีวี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 อะไรล่ะ
กีวี เหรอ
กีวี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 
กีวีเหรอ กีวี
กีวีกีวีกับ อะไรวะเนี่ยโคริโคริวอเรอร์ เวอร์โคริเวอร์
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้มั่ว ลอง เรประมาณนี้นะทุกคนโอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจมากนี่มีผลมาให้ใหม่ๆมาเพียบเลยนะทุกคนแล้วกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ see you again next time เดี๋ยวนะมันอัปเดตทุกอาทิตย์เลยเหรอ